ข้าเอาลูกสิงมาประเคนให้ถึงที่ เจ้ายังไม่มีปัญญาจัดการกับมันเลย
แม่รู้ไหมมันไม่ง่ายอย่างที่คิดอย่างที่พูดนะซีสกา
เออจะให้เราทำไง ฆ่ามูฟาซ่า
ก็เออสิวะ ความจำในสมองเจ้าข้ารู้ดี ว่ามันเฉื่อยยิ่งกับหมูตัวข้างใน แต่พวกเจ้าทั้งหลายฟังกันให้ดี ทุกคำของข้านี้ลืมไม่ได้ เจ้าคงไม่เข้าใจว่ามันสำคัญ ในใจเจ้าคงคิดน่าเบื่อแท้ แต่นี่เรื่องอำนาจและก็บัลลังก์ จงคอยดูจงคอยฟังจงคอยแล จงเตรียมตัวที่จะรับโอกาสแสนงาม และเตรียมตัวฟังข่าวสารน่าชื่นใจ ยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่กำลังจะใกล้เข้ามา
จะให้พวกเราทำไง
แค่ฟังกันให้เข้าใจถึงแม้ว่าไม่น่าฟังแต่ผลมันก็คุ้มเกินข้อเสนอข้าไม่ทำใครผิดหวัง ทั้งยุติธรรมและแสนประทับใจ จงเตรียมพร้อมเถอะ
ใช่เตรียมพร้อมไว้ใช่เราพร้อมแน่ เพื่ออะไร
เพื่อความตายของเจ้าป่า
เขาป่วยแล้ว
เปล่าเราจะฆ่ามันทั้งสิมบ้าด้วย
หัวแหลมนี่มีเจ้าป่าทำไมนอคิงนอคิงลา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 
No king no king ลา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 
ไอ้โง่ต้องมีเจ้าป่าเซ่
แต่จะพูดว่า
ข้าเป็นเจ้าป่า อยู่กับข้า แล้วเจ้าจะไม่มีวันหิวโหยอีกต่อไป
เอ
เออดีเลย
อใช่เลยเจ้าป่าจงเจริญ
เจ้าป่าจงเจริญเจ้าป่าจงเจริญ
ย่อมได้เล่นไม่ยากเตรียมตัวได้เลย จะเอาอะไรขอเพียงแค่บอก อนาคตเจ้าจะดีกว่าใครอื่น จดจำที่ข้าพูดณบัดนี้ สิ่งเดียวที่ข้าเน้นให้เจ้าจำไว้ จะไม่มีใครหิวอีกแน่นอน จงเตรียมตัวเรื่องอย่างนี้มีเพียงครั้งเดียว จงเตรียมตัวที่จะรับโอกาสงาม แผนที่ไม่มีช่องโหว่เพื่อวันเวลายิ่งใหญ่จะมีใครกล้าขืนขัดก็ข้านี่แหละตัวจัดคือคิงที่จะยิ่งใหญ่น่าชื่นชมน่าเทิดทูนไม่มีใครที่ไหนจะเทียบเคียง ด้วยพลังและอำนาจที่ข้ามี จงเตรียมพร้อมเถอะ ด้วยพลังและอำนาจของพวกเรา จงเตรียมพร้อมเถอะ